วันที่พุธที่ 4 พฤษภาคม 2565 เมื่อเวลา 16:50 น. รับแจ้งเหตุ ศูนย์สั่งการอุดรธานี เหตุ MC ล้มเองที่เกิดเหตุ สะพานบ้านติ้ว ตำบลเมืองพาน อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี เมื่อได้รับแจ้งรถพยาบาลเมธาบ้านผือ นำทีมโดย เมธาบ้านผือ 501 นิกเนมป๋อง พร้อมอาสาสมัครเมธาบ้านผือ รุดไปที่เกิดเหตุก็พบผู้บาดเจ็บชายหนึ่งราย อายุ 35 ปี มีแผลถลอกตามร่างกาย และแผลฉีกขาดที่คิ้ว ผู้บาดเจ็บหมดสติ เวลาต่อมาทางอาสาเมธาบ้านผือได้ทำการประเมิน ปฐมพยาบาลและนำส่งโรงพยาบาลบ้านผือจังหวัดอุดรธานี เพื่อให้เจ้าหน้าที่รับผิดชอบดำเนินการรักษาต่อไป เจ็บป่วยฉุกเฉินโทร 1669 0871059749 0922958333 0983217999 ศูนย์รับแจ้งเหตุกู้ภัยสว่างเมธาบ้านผือ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี